วันนี้ถึง อี พี ที่ ห้า แล้วครับ จาก อี พี ที่แล้ว ผมแนะนำไปว่าการควบคุมเสียงให้เริ่มแก้ที่ต้นตอของเสียงก่อน หลายคนถามเข้ามาว่า แล้วถ้าแก้ต้นตอไม่ได้ทำไงดีครับ อี พี นี้มีคำตอบครับ ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขที่ต้นทางได้ วิธีต่อมาก็คือ การจัดการในเส้นทางการแพร่เสียงครับ อธิบายง่ายๆก็คือ แก้ที่ต้นตอมันไม่ได้ ก็ไปแก้ที่ระหว่างทางผ่านของเสียงแทนครับ วิธีที่นิยมใช้ก็คือการติดตั้งผนังหรือแผงกันเสียงรอบๆ เครื่องจักร เพื่อไม่ให้เสียงกระจายไปทั่วโรงงาน อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลมากคือการจัดผังโรงงานใหม่ จัดตำแหน่งเครื่องจักรและพื้นที่ทำงานให้เหมาะสม เพื่อลดการแพร่กระจายเสียงสู่พนักงานครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้วัสดุดูดซับเสียง เช่นแผ่นฉนวนดูดซับเสียง ติดตั้งในผนังหรือเพดาน เพื่อช่วยลดเสียงสะท้อนภายในอาคาร ผลลัพธ์ก็คือ โรงงานที่เคยก้องและหนวกหู ก็จะเงียบลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ทั้งหมดนี้ช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้น สบายขึ้น และปลอดภัยขึ้นครับ สรุปแนวคิดประจำ อี พี นี้นะครับ ถ้าแก้เสียงดังที่ต้นตอไม่ได้ ให้แก้ที่เส้นทางการแพร่เสียง หรือทางผ่านเสียงแทนนั่นเองครับ แล้วใน อี พี ต่อไปตอนสุดท้ายของซีรีส์ลดเสียงดังในโรงงานอุตสาหกรรมนี้ เราจะไปคุยกันเรื่องมาตรการส่วนบุคคลและการติดตามผลครับ